ตำนาน saintseiya ตอน รักสามเศร้าของม้าแปดขา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะม้าอะไรมีตั้ง8ขา เจ้าม้าตัวนี้เนี่ยชื่อว่าสลีปเนียจัดว่าเป็นสุดยอดม้าคู่ใจของเทพโอดินเลยนะครับ ว่ากันว่านี่คือหนึ่งในสุดยอดม้าที่ดีที่สุดเลยครับ โอดินขึ้นขี่มันและสร้างตำนานนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะครับ ที่มาที่ไปของม้าตัวนี้เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งชาวเมืองแอสการ์ดต้องการจะพาม้าตัวหนึ่งออกไปจากเมืองแห่งนี้ แต่ไอ้ม้าตัวนี้มันแข็งแกร่งมากครับ โลกิจึงใช้อุบายแปลงร่างเป็นม้าตัวเมียที่สวยงาม แล้วก็ล่อไอ้ม้าตัวนี้ออกจากเมืองและเข้าไปในป่าได้สำเร็จ แต่กลายเป็นว่าโลกิในร่างม้าตัวเมียเนี่ยก็โดนเจ้าม้าสุดแกร่งรุกเข้าให้ครับ จนทำให้โลกิให้กำเนิดม้า8ขา และตั้งชื่อมันว่าสลิปเนีย แล้วก็มอบม้า8ขาตัวนี้ให้กับโอดินครับ แล้วเรื่องราวของม้า8ขามาเกี่ยวอะไรกับ saintseiya ล่ะ นั่นเพราะว่าม้า8ขาตัวนี้คือ God Robe ของ God Warrior เมรัคฮาเกนว่ากันว่าเป็น God Robe ที่สวยงามที่สุดเลยนะครับ คนที่สะสมของเล่นคอสมิธเนี่ยน่าจะรู้ดีครับ ตอนประกอบเป็นม้า8ขาเนี่ยมันสวยมากเลยนะ ส่วนเมรัคฮาเกนแห่งกลุ่มดาวเบต้าก็ถือว่าเป็น God Warrior ที่โดดเด่นมากเลยนะครับ เขาคือหนึ่งในองครักษ์ที่คอยปกป้องโพลาริสฮิลดาและเฟรย่า แต่ดูเหมือนว่าฮาเกนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเฟรย่ามากกว่านะครับ เรียกว่าคอยดูแลปกป้องตั้งแต่เด็กๆแล้ว ดูก็รู้ครับว่าฮาเกนชอบเฟรย่ามาก มันก็ดูเหมาะสมกันดีครับ น้องสาวของผู้นำสูงสุดกับสุดยอดองครักษ์แห่งแอสการ์ด แต่แล้วดราม่าก็เริ่มก่อตัวขึ้นครับ เมื่อเฮียวกะเซนจากแซงทูรี่ถูกส่งตัวมาสืบข่าวที่แอสการ์ด แล้วเฟรย่าก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเฮียวกะฟังครับ เรื่องที่ฮิลดาพี่สาวของเธอเปลี่ยนไป หลังจากที่ได้สวมแหวนนีเบลุงเกิลฮิลดาก็ดูชั่วร้ายขึ้นมาทันที และเฟรย่าก็พยายามอธิบายให้คนที่แอสการ์ดฟังแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลย ซึ่งคนที่เข้าใจความต้องการของเฟรย่าเนี่ยดันกลายเป็นคนนอกอย่างเฮียวกะ รักสามเศร้าจะได้เริ่มขึ้นครับ เมื่อฮาเกนดันมาเห็นสาวที่ตัวเองชอบ ดันแปรพักไปอยู่กับพวกศัตรู การต่อสู้เลยเริ่มขึ้น ม้าแปดขาปะทะหงขาว วิชาของเมรัคฮาเกนเนี่ยจัดว่าร้ายกาจมากครับ เขาสามารถใช้ได้ทั้งพลังความเย็นและพลังความร้อน ท่าไม้ตาย Universe Freezing เป็นการปล่อยความเย็นออกไปเพื่อแช่แข็งศัตรู แต่ถ้าพูดถึงพลังความเย็นเนี่ยยังไงเฮียวกะก็น่าจะเหนือกว่านะ เพราะเฮียวกะสามารถเข้าถึงความเย็นระดับ0องศาสมบูรณ์ได้แล้ว ถ้า Universe Freezing ของฮาเกนเลยทำอะไรเฮียวกะไม่ได้เลยครับ ส่วนพลังความร้อนคือท่า Great Harden Pressure ความร้อนของท่านี้เนี่ยเรียกว่าเสมอกับท่า Aurora Thunder Attack ของเฮียวกะเลยนะครับ ซึ่งนี่คือท่าไม้ตายระดับบรอนเซนนะ และฮาเก้นก็ได้หนีเข้าไปในถ้ำภูเขาไฟลาวา เฮียวกะที่ต้องการโอดีแซฟไฟเนี่ยก็ต้องตามไปนะครับ และก็กลายเป็นติดกับเข้าอย่างจังเลย เฮียวกะที่เหมือนเป็นน้ำแข็งพอเข้าไปในถ้ำภูเขาไฟลาวา สภาพก็เหมือนเอาก้อนน้ำแข็งโยนเข้าไปในกองไฟเลยครับแค่ยืนอยู่เฉยๆก็แทบจะทนความร้อนไม่ไหวอยู่แล้วนะฮาเก้นยังใช้ท่าไม้ตาย Great Harden Pressure ผสานเข้ากับลาวาความร้อนที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าเนี่ยทำให้เฮียวกะหมดสภาพไปเลยครับ แล้วเฟรย่าก็โผล่มาพยายามอธิบายให้ฮาเก้นเข้าใจ ไม่นะมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเฮียวกะและพวกเหล่าเซนเขามาเพื่อช่วยพี่ฮิลด้านะ แต่ดูเหมือนว่าฮาเก้นจะไม่ฟังคำอธิบายเลยครับออกอาการหึงหวงจนเลือดขึ้นหน้าสาวที่ตัวเองชอบดันไปรักศัตรูงั้นก็ตายไปทั้งคู่นั่นแหละ และเมื่อมีสาวเข้ามาดูการต่อสู้เฮียวกะก็ได้เวลาเอาจริงครับท่าไม้ตาย Aurora Execution ที่มีความเย็นระดับ0 องศาสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถแช่แข็งได้สบายๆ เมื่อใช้สุดยอดท่าไม้ตายนี้ออกไปไม่ว่าจะเป็นไฟของเมรัคฮาเก้นหรือความร้อนของลาวาก็ไม่สามารถต้านทานความเย็นระดับนี้ได้ครับ โธ่เอ้ยถ้าใช้ท่านี้ตั้งแต่แรกก็ชนะไปตั้งนานแล้วนะไม่ต้องเจ็บตัวพอเฟรย่ามาพี่แกโชว์ฝีมือใหญ่เลยครับ ทักษะจีบสาวของพวกเหล่าเซนเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเมรัคฮาเก้นหมาแปดขาผู้ที่สามารถโจมตีได้ทั้งความร้อนและความเย็นจริงๆก็ถือว่าเฮียวกะโชคดีนะครับถ้าฮาเก้นมันสามารถผสานพลังร้อนกับเย็นเพื่อโจมตีได้เนี่ยมันจะร้ายกาจมากเลยนะ เอาละครับสุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าถ้าพูดถึงพลังไฟที่ร้อนแรงกับพลังน้ำแข็งที่เยือกเย็นในโลกของการ์ตูนเนี่ยเพื่อนๆว่าใครใช้พลังไฟได้โหดสุดครับและพลังน้ำแข็งเนี่ยใครใช้ได้เก่งสุดครับมันจะมีคนที่เหนือกว่าซิกนัทเฮียวกะไหมล่ะ เอาละครับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะให้สนุกสวัสดีครับ